ทอดไข่แล้ว นี่คือจะเอาไข่ใส่ลงไปในน้ำมันแล้ว อ๋อแช่แล้วทีเนี้ย
นี่คือ ถ้าภาษาทางการของฝรั่งก็จะเรียกว่าไข่เจียวภาษาบ้านเราจะอมเล็ต นี่คือทักษะการทอดไข่ของคุณเต้นะครับ
อาจารย์มา
ได้ครับเต้ เหมือนกูมาเป็นผู้เข้าร่วมรายการอะไม่ได้คิด
ผู้ช่วย
โอเค
กำลังหัดเป็นพ่อครัว แต่ถ้าทรงนี้ก็ยังอีกนาน
แต่ว่าไข่มองท่าจะดูเค็มนะครับกลิ่นกลิ่นมึงนำมาไกลจริงจริงๆแล้วสถานการณ์เช่นนี้นะครับ
ไม่เค็ม
เราจะควรทำยังไงครับเป้
โอ้กำลังงาม
กำลังงามเลยครับดูครับ
เนี่ยดูการกลับอ่ะมันจะ
ดูยาครับ
อะไร
เดี๋ยวเดิม
ตวัดครับเลย
มานี่ซูมเลยโอ้โห
อืม อืม
อะไรมันช่างเป๊ะเชะอะไรขนาดนี้
นี่ไข่หรืออะไรครับเนี่ย
เฮ้ยสวยงามเนี่ยกำลังดี
นี่มันเป็นวิตามิน F
วิตามินเอฟ
เนี่ยการทอดไข่อะมันต้องมีรอยไหม้ ไม่ใช่ไหม้แบบไหม้เกรียม
จะสั่งนะ
นี่คือไหม้แบบกำลังดี
ไม่แบบไม่แบบเข้าข้างตัวเองอะ
มาดูจากกลิ่นแล้วก็ นะกล้องลอง เนี่ยกินกิน สุดยอดสุดยอด
เดี๋ยวต่อไปเอาไปครัวแล้วแต่ดุกนะครับเราจะเอาไปใส่ปากคุณดุกแล้วถามว่าอร่อย นี่ไข่
ขาดตรงพริกอะ
ปิดหน้าต่างไหมอะ
มันพัดลมพัดมาเมื่อกี้ อยากระเบิด
นะพอโอ้โห
อุ้ย อุ๊ย
พอแล้ว
มีระเบิดเล็กน้อย
เฮ้ยเป้เย็นดิเป็นไปไฟดิ
จบรายการด้วยดิ เสร็จแล้วอ่ะ
เฮ้ยไม่จบนี้
นี่ก็เสร็จแล้ว
จบจบจบแล้วจบช่วงนี้
พอแล้ว นี่แหละก็